เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการสัมภาษณ์คนสุดเกรียนนะครับ
Dummy. Maybe you're right.
สวัสดีครับ
Maybe I'm not looking in the right places.
ป้าครับฟัง
Where should I look?
PPAP ไหมครับ
A little manners, please.
อ้าว ฟัง PPAP ไหมผมถามดีๆเนี่ย เฮ้ยลุงเป็นภรรผัวเขาใช่ไหมอ้าว อ้าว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 เฮ้ยอ้าวอ้าวชกเมียชกผัว นี่แน่ นี่แน่ไอหัวล้านกูขอถามดีๆมึงก็ไม่ให้ ต้องไปถามคนอื่นนะจังหวะนี้เราต้องไปถามคนอื่นนะฮะเฮ้ยลุงอย่าวิ่งหนีผมดิอย่าวิ่งหนีชะตากรรมตัวเอง งั้นลุงก็ได้ลุงอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์มึงเกะกะไอสัตว์ลุง
Open your damn eyes.
ลุง ลุงกลัวเฮียอะไรเนี่ย ลุง ลุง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 ฟัง PPAP ไหม ลุงโอ้ยโอ้ยลุงลุง ลุงลุงอย่าลุงลุงผมไม่ชอบความรุนแรง ไม่เอาผมไม่อยากติดดาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงแรงมาแรงกลับไม่โกงนี่แน่นี่แน่ ชกไป สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าลุงอ้วน เฮ้ยอย่าสังคมโทรศัพท์ดิเฮ้ยมาคุยกับผมก่อน เฮ้ยเราเจอคนหมู่มากแล้วครับเฮ้ยรถเราต้องข้ามถนนแบบระมัดระวังนะฮะเฮ้ยสวัสดีครับฟัง PPAP ไหมครับพี่ อ้าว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 เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยอะไรอะ อะไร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 อุ้ยใครมีปืนใครมีปืน อุ้ยรุนแรงโอ้ยโอ้ยอย่ายิงผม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 ผมไม่อยากติดดาว แค่จะไปสัมภาษณ์ PPAP หน่อยก็ไม่ได้นะสงสัยมันวนอยู่ในหัวเขาเกินไปนะเจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้กินซะอร่อย เอา ผมขอแค่สัมภาษณ์นะผมขอแค่สัมภาษณ์แค่นี้พี่อย่าโกรธเลย โอ้อย่าโกรธเลยโอ้ มีดเดียวจอดเถื่อนมากสังคมเถื่อน สังคมเถื่อนมากครับสมัยนี้คือแค่สัมภาษณ์ PPAP หน่อยก็ไม่ได้นะฮะคือ ขอถามนะครับลุงฟัง PPAP ไหมครับอ้าว ผมเรียกลุงไม่พอใจงั้นปู่ก็ได้ครับปู่สัมปู่สัมเชี่ยอะไรนะฮะขอสัมภาษณ์หนะครับฟัง PPAP ไหมครับเนี่ย อ้าวถึงกับลุกเลยถึงกับลุกแล้วก็วิ่งวิ่ง ครับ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 ไม่สัมภาษณ์ก็ได้ครับเราเฮ้ยถามป้าหน่อยดีกว่า เฮ้ยคุณยายคุณยายโอ้ยล้มโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไม่พอใจโอ้ยอย่าครับอย่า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 ไม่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 ผมไม่ชอบความรุนแรงต้องหนีต้องหนีแล้ว ต้องหนีแล้วอีเหี้ยต้องหนีแล้วต้องหนีแล
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
้วต้องหนีแล้ว โอ้แค่นิดเดียวเขาก็ไปนะไม่จำเป็นต้องยิงกราดเขาก็ได้นะอ่ะยืมรถนะครับ ขอบใจครับที่ให้ยืม ไปละไป bye bye let's go โอเคเรามีรถจักรยานตั้งหนึ่งคันนะเราขับรถไปแดกอะไรก็ได้นะ ขึ้นเลย ไปเลย ไปเลย The Fast นะฮะรถจักรยานระดับ 10 ของเรานะฮะ เรามีคู่เรามีจักรยานคู่ใจนะฮะ ไปเลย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  แถวนี้มีอะไรให้เรากินไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 มาเราต้องขับรถดีๆนะฮะ เราเป็นคนดีของสังคมนะฮะ ไปเลย let's go เราจะใช้ชีวิตแบบ slow life นะฮะมาขับรถบนทางเดินนะฮะแม่งประเทศไทยมีเยอะชึบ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  เดี๋ยวลงไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่านะสัมภาษณ์เขาหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ คุยกันซะมันคอเลย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าฟัง PPA ขอโทษครับขอโทษฟัง PPAP ไหมครับ ถอดหมวกก่อนครับผมมีมารยาทครับ ฟัง PPAP ไหมครับ ฟัง PPAP ไหมครับ ผมขอถามแค่นี้ จะเอาก็ได้นะฮะ ผมให้ก็ได้นะ ถามแค่นี้แรงน้ำใจยังกันจังเลยแม่งโอ้ยประเทศนี้ มีรางรถไฟเฮ้ยคนข้ามถนนฮะขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย ฟัง PPAP ไหมครับ ฟัง PPAP ไหม ฟัง PPAP ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหสังคมเถื่อน สังคมเถื่อน อ่ะเอาก็ได้เอาก็ได้อ่ะ มาทำไมไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้อ่ะทำไมไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้ โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่าทำไมไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะแย่ครับ พวกนี้เก่งแต่ปากนะฮะน้ำด้วย เฮ้ยแต่พี่เขาเฝ้าอยู่เขาคงไม่ทำอะไรเรานะ กินน้ำนะครับเฮ้ยขอโทษครับขอโทษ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 เอา กินนะฮะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูมา แค่กินน้ำไอ้บ้า โอ้โห เปิดกระดก อ๋อ ขอบใจ ขอสัมภาษณ์นะครับไหนๆก็มาแล้ว มึงจะปิดตาทำเหี้ยอะไรกลัวกล้องเหรอเฮ้ยกลัวกล้องใช่ไหม กลัวกล้องพวกกลัวกล้องก็อย่างนี้แหละครับแหมแถวนี้ เยอะเยอะครับเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเจอป้าแล้วเจอป้าแกแล้ว ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรครับ เอ้าวิ่งเฉยเอาลุงก็ได้ลุงก็ได้ ลุงก็ได้ ฟัง PPAP ไหมครับ โอ้ยเอื้อเอื้อโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสังคมเถื่อน สังคมเถื่อน สังคมเถื่อนงั้นผมขอฆ่าลุง เอาไหมสักนัดเนี่ยเอาไหมเอาไหม แย่ครับเจอแบบนี้โอ้โห โอ้ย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  ขาใหญ่มาขาใหญ่มา ขาใหญ่มา ขาใหญ่มา ขาใหญ่มาขาใหญ่มา ให้หนึ่งนัดเลย กระเด็นนะแค่นี้ก็จบเรื่องนะฮะ ไม่ติดดาวครับไม่ติดดาว ติดด้วยโอ้โหงั้น แย่ครับ เจอแบบนี้ผมแค่สัมภาษณ์ก็โดนยิงโดนติดดาวเฉยอ่ะ2 ดาวด้วยโอ้โห ข้อหาพกอาวุธหนักเหรอ งั้นกูไปก็ได้ โถ ไอ้พวกบ้า เนี่ยผมกลัวใช่ไหนอ่ะเจอพวกแบบนี้ ลาก่อนนะโลกนี้แม่งอยู่ยากมันอยู่ยากมันอยู่ยาก